จริงๆ concert นี้ถือว่าเป็น concert ครั้งที่สองต่อจากครั้งแรกนะ
ที่ทุกคนคิดว่าน่าจะสนใจนะคะ ก็คือ
ไทยประกันชีวิตเคยทำ What Women Worth มาแล้วค่ะ
ถ้าสมมติว่าซื้อ โครงการกับเราแล้วเนี่ย
แล้วเราก็คิดว่าควรจะนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่า
ทุกหนึ่งล้านบาทที่คุณสมมุติว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะสมมุติว่าพลอยจะซื้อ
ปัจจุบันนี้ ผู้หญิงเนี่ยบางทีเราถูกมองว่าเป็นแค่สวยงาม
สามล้านบาท สามล้านบาทจะได้สามสิบนะคะในการชิงรถ
เอ่ออะไรอะไรก็อยากสวยอยากขาวอยากผ่อง แต่จริงๆแล้วผู้หญิงมีอะไรมากกว่านั้น
Mercedes-Benz เอส แอล เค นะคะมูลค่า
อยากให้ทุกคนมองจากข้างในจริงๆก็เลยเป็น concert ครั้งนี้ขึ้นมา
ก็มีสิทธิ์แล้วนะคะค่ะถ้าสมมติว่าได้รถหนึ่งครั้งได้ละสองหมื่นบาท
อย่างเรามองพี่ต่ายทุกคนมองพี่ต่ายว่าพี่ต่ายเซ็กซี่แต่พี่เปิ้ลรู้ว่าพี่ต่ายเขาทำงานหนักมาทั้งชีวิต
นะคะ และถ้าเกิดเป็น one bedroom ค่ะจะจองเพียงแค่ห้าหมื่น บาทแล้วก็ยังมีสิทธิ์ใช่แล้วยังมีทองคำหนักหนึ่งบาทให้กับคุณลูกค้าด้วยไม่ต้องลุ้นนะคะไม่ต้องลุ้นค่ะรับกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นรูปแบบการจองของ
เขาทำงานหนักมาตั้งแต่เด็ก และทุกคนก็อยากรู้เรื่องราวส่วนตัวเขาแต่ทำไมเรา ไม่ดูการทำงานของเขามากกว่าที่จะไปรับรู้เรื่องบางอย่างของเขาถูกไหมคะ ที่กว่าเขาจะมาเป็นพี่ต่ายทุกวันนี้เขาผ่านอะไรมาเยอะ อย่างปานเราก็มองว่าเพลงของปานเนี่ยทุกคนมองว่าโอ้โห
two bedroom นะคะจองในงาน หนึ่งแสนบาทค่ะมีสิทธิ์รับทองคำหนึ่งบาททันทีไม่ต้องลุ้นแล้วก็ยังจะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับ Mercedes-Benz เอส
ทำไมผู้หญิงถึงแบบพูดตรงขนาดนั้น ปากร้ายจังเลยแต่จริงๆแล้วอ่ะผู้หญิงอยากให้ผู้ชายรู้ว่าที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขารักเขาก็เลยต้อง
แอล เอสแอลเคมูลค่าสามจุดเก้าล้านบาทด้วยต้องค่ะยังไงรบกวนเรียนเชิญทุกท่านนะคะไปเยี่ยมโชว์รูมของริเวราที่ถนนจอมเทียนสายสองนะคะตอนนี้หรูและ
ลุกขึ้นมาเรียกร้อง อย่างซานิ ซานิ มาถึงซานิบ้าง ซานิเนี่ยแทนที่เราจะมองว่าเฮ้ยเขาได้แชมป์มาเนี่ย
glamorous ที่สุดในเมืองพัทยาแล้วค่ะใช่แล้วค่ะนะคะมาพร้อมกับสิ่ง
เขาร้องเพลงเพราะนะ ทุกคนก็มองว่าได้แชมป์มาเนี่ยเฮ้ยห้าวไปหรือเปล่า
อำนวยความสะดวกนะคะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ
พอเขาไม่ห้าวเขาสวยก็ว่าเฮ้ยไปทำอะไรมา ถูกต้องไหมน้อง
มีพื้นที่อาบแดดโดยเฉพาะที่เราจัดเตรียมไว้ให้
อ่าเราก็เลยอยากให้มองว่าเอ้ยซานิเนี่ยเขามีอะไรในข้างในเยอะนะเขาพยายามร้องเพลง
นะคะ แล้วก็สโมสรสำหรับเด็กค่ะสนามเด็กเล่นห้องออกกำลังกายที่สามารถมองเห็นวิวทะเลนะคะแล้วก็จะมีล็อบบี้สไตล์รีสอร์ทสวนหย่อมถึง
ให้ดีขึ้นดีขึ้นตลอดเวลา ส่วนน้อง น้องเจี๊ยบ น้องเจี๊ยบทุกคนก็มองว่าเป็นนางงามเป็นนางสาวไทยแล้วทำไมนางสาวไทยนางงามจะต้อง
ห้าสิบแปดจุด ใช่ค่ะว้าว พื้นที่สีเขียวบนอาคารจะค่อนข้างเยอะนะคะให้ความ
ไว้ผมยาวตีโป่งนุ่งกระโปรงสวยๆแต่งตัวงามๆแต่งหน้าทาปากตลอดเวลา
สุขสุขร่มเย็นร่มรื่น ค่ะให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะแล้วก็
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยให้มองเขาว่าเขาเป็นคุณหมอเขาดูแลคนไข้บางทีคนไข้เจียนตายหรือคนไข้อาการหนักเขาก็ต้องทำได้อย่ามองแค่ว่าเฮ้ยเขาตัดผมสั้นเขาใส่รองเท้าผ้าใบเขานุ่งกางเกงยีนเขาเป็นอะไรเหรอ
ยังมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตไร้สายค่ะและที่ขาดไม่ได้นะคะการันตีค่ะในเรื่องของความปลอดภัยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยกับ The Riviera จอมเทียนแล้วก็วงอมา ใช่แล้วค่ะและนี่คือความพิเศษนะคะของ
เขาก็เป็นน้องเจี๊ยบที่มีจิตใจงดงาม
The Riviera จอมเทียนและวงอมาตค่ะ
จากวันนี้ลูก เดี๋ยววันนี้ยุ่งยีนมาขี่
จุดเริ่มต้นสู่มนต์
ซ้อนขี่มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
เสน่ห์แห่งชีวิตหรูมีระดับต้อง The Riviera ขอบคุณค่ะ
ซ้อนมอเตอร์ไซค์มา หรือว่ากะละแมทุกคนก็มองว่ากะละแมปากร้ายโอ้ยผิวดำแต่จริงๆแล้ว
ค่ะและตอนนี้นะคะทางด้านนี้กันบ้างค่ะกับ Unix นะคะ South พัทยาค่ะซึ่งต้องบอกว่าสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาวิว
มองอย่างอื่นว่าเขาก็ทำงาน สิ่งเหล่านี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ ที่เราต้องการจะสื่อให้รู้ให้เห็น มาถึงใครคะตั๊ก
ตักลีลา
พูดอยู่คนเดียว
สวยๆบนเขาพระตำหนักแล้วแล้วก็ต้องบอกว่ามองเห็นนะคะเมืองพัทยาพร้อมทางช่วยเติมเต็มค่ะในเรื่องของวันหยุดพักผ่อนของคุณนะคะพร้อม
ตั๊กลีลาเนี่ยก็มองว่าเป็นภรรยาตลกแต่ภรรยาตลกเนี่ยชีวิตเขาเนี่ย ไม่ได้ตลกนะคะเขาก็เป็นชีวิตที่ต้องฝ่าฟัน เขาก็มีน้ำตาได้เหมือนกัน เอก
เอก
ทั้งสิ่ง
กี้ไม่ต้องพูด
กี้
อำนวยความสะดวกเนี่ยอย่างครบครันจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสระว่ายน้ำนะคะพร้อมกับจากุ
ถึงเลยค่ะเขาบอกเลยว่าเขาอยู่สถานะใดของผู้หญิงก็ได้เขาพร้อมจะเป็นผู้หญิงทุกเมื่อ
ต้องมีพี่เอกกี้ใช่ไหมคะเวทีนี้
ชี่ค่ะหรือว่าจะ
พี่เอกกี้เหรอคะเพราะว่าพี่มองว่าน่าจะมีสักคนหนึ่งที่
มาพร้อมกับหน้าผาจำลองนะคะสนามพัตต์กอล์ฟค่ะและอีกมากมายแต่ว่าตอนนี้นะคะเรามีหนึ่งท่านที่สามารถให้
มีความรู้สึกว่า เขาอยากเป็นผู้หญิง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายแต่เขาเข้าใจผู้หญิง
ตัวแทน
คำตอบได้
บอก
เขาเป็น
อย่างดีที่สุด
เล่าความรู้สึก
ตัวแทนใช่ที่จะบอกเล่าความรู้สึก
ว่า วันนี้นะคะ Unix South พัทยานะคะมีความพิเศษอะไรมามอบให้บ้าง
เชิญสัมภาษณ์
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
เพลงเพลงที่พี่ต่ายจะนำขึ้นไปร้องก็คือเพลงที่
ก็เป็นเป็นเพลงที่เคยอยู่ในอัลบั้มพี่อะนะคะ ก็คงต้องเอากลับมาร้องใหม่ แต่เราอาจจะ arrange เอ่ออะไรให้มันแบบว่าเข้ายุคเข้าสมัยอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วบอกสิอยากร้องเพลงอะไรพิเศษยังไม่บอกแล้วกัน
ฮะ มีอยาก มีอยากร้องเพลงพิเศษด้วยบอกพี่เปิ้ลไปแล้วแต่อุบไว้ก่อนเพราะพี่คิดว่าพี่ร้องเพลงนี้ปุ๊บเนี่ยวันแรกที่โทรคุยกับเปิ้ลเปิ้ลบอกจริงเหรอพี่บอกจริง อยากร้อง อยากจะร้องให้ให้กับผู้หญิงทุกๆคนที่ที่อาจจะเคยโดนแบบเนี้ยโดนแบบเพลงนี้ แต่ห้ามคิดเกินนี้นะว่าพี่ทำไมพี่ถึงร้องเพลงนี้เพราะอย่างงู้นอย่างงี้ไม่ใช่ แต่ยังไม่บอกนะ ตอนนี้ว่าเพลงอะไร <laughs> ให้ไปดูกันเถอะจ้า
จะมีออก step
อะไรนะ
ออก step โชว์เต้นโชว์
อุ้ยตายแล้วพี่เนี่ยนะ ไม่ได้มะ step ไม่ได้ไม่ได้ step ขนาดนั้นไม่เอาเข่าไม่ค่อยดี
อยู่แล้วเลยก็พลาดไม่ได้เลยนะคะกับ
ค่ะใช่ใช่มีมีมีเพลงพิเศษ
ใครบ้างคะ พี่ปานอ่ะพี่ปาน
ตอนนี้นะคะ อยู่ที่หัวหินค่ะ กับทางโครงการที่มีชื่อว่า Vella Costa ค่ะ
ปานพี่ปาน
ดูสิคะว่า Vella Costa มีอะไรที่น่าสนใจเชิญค่ะ
มันเป็น signature ไปแล้วเนาะ <laughs> เป็นผู้หญิงปากจัดนะฮะก็ก็คงจะได้ยินได้ยินเสียงแบบนั้นเหมือนกัน แต่พี่คิดว่ามันก็น่าจะได้ยินเสียงที่ที่ที่ไม่ใช่อย่างนั้นบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ว่าผู้หญิงมันมีหลายอารมณ์อะเนาะผู้หญิงมันมีหลายอารมณ์แล้วก็พี่ก็คงสะท้อนหลายๆอารมณ์นั้นนะคะให้รู้ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงมันแบบ มันดูภายนอกกันไม่ได้อะไรเงี้ยข้างในมันซับซ้อนกว่านั้นมาก
เรียกได้ว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดี
ก็ก็เลือกเลือกเลือกกันอยู่ค่ะกับพี่เปิ้ลค่ะ ถามว่าต้องเลือกแต่เพลงดังๆไหมมันคงไม่มันคงไม่ใช่คำตอบนะพี่ว่ามันมันคงเป็นต้องเล็งกันไปที่ความหมาย ความหมายมากกว่าว่า ว่าแต่ละเพลงมันสื่ออะไรอะค่ะบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เพลงดังนะแต่มันต้องดูว่าเพลงนั้นเวลาที่มันร้องออกจากปากเราแล้วมันสื่อสารอะไรมากกว่า
แต่น้องปานมีพิเศษเนอะที่จะร้องกับน้องตั๊ก
ค่ะ ใช่ค่ะ มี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 กับพี่ตั๊กก็จะมีดวลๆกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เรียกว่าพัดคนอื่น
อะไรชอบ
battle กันเลยไหมคะพี่
ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ก็อาจจะก็ต้องเรียกว่าอาจจะเถียงกันด้วยเพลงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
นี่เลยค่ะจองกับเราได้เลยนะคะเพียงแค่ห้าพันบาท
ในทัศนะความเป็นผู้หญิงค่ะค่ะ
แล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่จะผ่อนดาวน์ ห้าพันบาทต่อเดือนด้วยค่ะ
ค่ะดีแน่นอนค่ะ ดีแน่นอนเพราะว่าเราจะได้เห็น
และแต่ว่าถ้าจองพร้อมทำสัญญานะคะรับส่วนลดสูงสุดถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ผู้หญิงในหลายๆ หลาย ๆแบบ เพราะว่าแต่ละคนที่พี่เปิ้ลเลือกมาเนี่ย ด้วย character ก็น่าจะ
แล้วก็ยังมีที่พักเชอราตันปรานบุรีนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกสองวันหนึ่งคืนสนใจค่ะติดต่อสอบถามได้ที่เบลล่าคอสตาหัวหินขอบคุณมากนะคะ
น่าจะแตกต่างชัดเจนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละคนก็ ก็ไม่ได้ clean มากนัก <laughs> เป็นพวกมีประสบการณ์ชีวิตนะคะ เป็นพวกเป็นพวกที่ต้องบอกว่า
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Trapezo คอนโดนะคะสุขุมวิทสิบหกต้องบอกว่าใจกลางเมือง
มี มีภาษีอะไรในใจมาพอที่จะบอกกล่าวได้แล้วนะเนาะเออ
อ้าวมา
จริงๆค่ะพร้อม
มาก
คิดว่า
อะไรนั้นนะคะมอบในเรื่องของความสะดวกสบาย
เสร็จเอ่อที่จริงก็น่าจะเป็นการขึ้นเวที
ในการเดินทางให้คุณอย่างสูงสุดเลยค่ะ
กับ คู่ที่ไม่เคยขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะที่จริงทุกคนก็เป็นค่ะขึ้นกับเจี๊ยบลลนาแล้วแบบเจี๊ยบก็
พร้อมทั้งนะคะยังมีวัสดุ high-end ค่ะทั้งเครื่องครัวอาร์ ซี ดี นะคะสุขภัณฑ์หรูจากโคเลอร์อีกด้วย
ไม่เคยร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอพอมาเจอกันมันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกเนาะ
วิวสวยๆนะคะด้านบนดาดฟ้าค่ะพร้อมทั้งสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะคะแล้วก็ฟิตเนสค่ะ
คือซานิอยากเห็น อยากถ้าเป็นตัวเองยังอยากเห็นหมอเจี๊ยบร้องเพลงเลยก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเอออันนี้เป็นอันที่พิเศษมากค่ะแล้วก็ส่วนเพลงอย่างที่ปานบอกก็จะเป็นแบบเรื่องของความหมายเนาะความหมายที่เราเลือกมาเป็นการบอกเล่าล้วนๆค่ะเพราะว่าที่จริง
และยังมาพร้อมกับนะคะให้คุณได้ออกได้อย่างหลากหลายเส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสุขุมวิทนะคะหรือว่าจะเป็นถนนพระรามสี่รัชดาภิเษกนะคะ
concert นี้เป็น concert บอกเล่าแล้วกันเป็นบอกเล่าชีวิตของผู้หญิงแต่ละคนว่า
และยังใกล้ศูนย์การค้าหลากหลายแห่งชั้นนำนะคะไม่ว่าจะเป็น Terminal ยี่สิบเอ็ด
เออแบบเรามีคุณค่ามายังไงเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ Emporium นะคะ Emporium อีกด้วยและโปรโมชั่นสุด
นี่จะมีเพลงคู่กับหมอเจี๊ยบไหมอะไรอย่างงี้ร้องด้วยกัน
พูดสิ
พิเศษในวันนี้นะคะ
<laughs>
ไม่มีแรงพูดแล้วเนี่ยแรงถือไมค์หมดแล้วเนี่ย
จองในงานค่ะห้าหมื่นบาท ค่าใช้จ่าย one
นะคะและยังมาพร้อมกับสามห้องโปรโมชั่น
ค่ะก็มีมีมีคู่กันแน่นอนค่ะว่าสาเหตุที่คู่เนี่ย
ลดสูงสุดฟังให้ดีนะคะ
ก็เพราะว่าถ้าปล่อยเจี๊ยบเดียวเนี่ย
แปดแสนบาท
เจี๊ยบอยู่ได้แต่เจี๊ยบไม่ยอมอยู่
สูงสุดจริงๆ
เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
สาม
ต้องร้อง
จะร้องเพลง
ห้องนอนนะคะ
เดี่ยวค่ะ
เจี๊ยบขอแล้วเมื่อกี้บอกว่า
ลดกว่าแปดแสนบาท
เจี๊ยบ
จะร้องเพลงหมี
ด้วยกันและแน่นอนค่ะ
เจี๊ยบบอก
แพนด้า
กับราคาเริ่มต้น
เจี๊ยบบอกสิว่าเจี๊ยบจะต้องเข้าคอร์สเรียนร้องเพลงกี่ครั้ง
เพียงแค่สามจุดเก้าแปด ล้านบาทเท่านั้นเองกับขนาดสามสิบเอ็ดจุดห้าตารางเมตร
ใช่ค่ะพี่เปิ้ลจัดคอร์สแล้วขอคิวทั้งเดือนเดือนหน้า
หนึ่งห้องนอนด้วยกันนะคะ
แต่ว่านี่เจี๊ยบอยากอยากร้องหมีแพนด้านะ
และแบบสองห้องนอนค่ะเริ่มต้นที่แปด
แต่ว่ามันไม่เข้ากับสไตล์ไง
ไหนร้องสิ
จุดแปดล้านบาทในขนาด
หมีแพนด้าหมีแพนด้าเขาว่าน่ารักเนอะ
ตารางเมตรเพราะฉะนั้นนะคะ
ตอนได้อย่างงี้
ที่เดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบายแล้วแล้วก็แนะนำเลยนะคะกับ Trapezo คอนโดสุขุมวิทสิบหก
ใช่ใช่ค่ะแต่แต่แต่ก็อยากจะมาครั้งนี้เพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าเกิดมา concert ครั้งนี้คุณผู้ชมก็ถ้าเกิดมารับชมก็ได้ทั้ง
ค่ะ
ค่ะมาอยู่ที่บริเวณปากช่องบ้างนะคะกับโครงการที่มีชื่อว่า
บุญด้วย แล้วก็จะได้สาระดีๆกลับไปอาจจะเจะคงร้องเพลงไม่ได้เฉพาะอะไรค่ะ
บ้าน
แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนมาค้นหาคุณค่าของความเป็นผู้หญิงของแต่ละคนมากกว่า
ปากช่องเขาใหญ่นะคะ สำหรับโครงการบ้านสีตะวันนี้ค่ะ จะเป็นรูปแบบของบ้านเดี่ยวนะคะ ที่มี
ใช่ค่ะก็รายได้
ร้อยตารางวาขึ้นไปจนไปถึงสองร้อยสี่สิบสองตารางวาค่ะ
หักจากค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราก็จะมอบให้กับมูลนิธิหนึ่งคนให้หลายคนรับเพื่อผู้หญิงสตรีที่เป็นมะเร็งนะคะ
โปรโมชั่นภายในงานนะคะ จองกับเรานะคะเพียงแค่ สองแสนบาทค่ะแล้วก็ทำสัญญา
ซึ่งถือว่าปัจจุบันนี้มะเร็งเนี่ยก็
สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
เป็นโรคร้ายอันดับต้นๆสำหรับผู้หญิงจริงๆแล้วอยากจะบอกผู้หญิงที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บทุกคน
ถ้าเป็นรูปแบบของ bedroom นะคะจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเฟอร์นิเจอร์ค่ะมูลค่าหนึ่งจุดห้าล้านบาท
ถ้าเรามีกำลังใจที่แข็งแรงเราสามารถที่จะ มีคุณค่าให้กับครอบครัวสังคมและก็ประเทศชาติได้อย่างมากมายทีเดียวอย่าท้อพวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้
และถ้าเป็นรูปแบบของ two bedroom นะคะจะมีสิทธิ์ได้รับเฟอร์นิเจอร์มูลค่าถึงสอง ล้านบาทและโปรโมชั่นนี้นะคะถ้าคุณบอกว่าไม่ต้องการจะเปลี่ยนเป็นเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
และ concert ครั้งนี้ ไม่ได้ต่อว่าผู้ชายเลยนะคะ เรามีแขกรับเชิญสุดท้ายที่เป็นผู้ชายน่ารักน่ารักด้วยเราอยากจะบอกว่าเราอยากให้ผู้ชายมาดูเพื่อผู้ชายจะได้เห็นคุณค่าของผู้หญิงอย่ามองแค่ว่าคุณเพ็ญพักตร์สวยเป็นสาวสองพันปีอย่ามองว่านี่คือนางสาวไทยอย่ามองว่าซานิอุ้ยปัจจุบันสวยจังเลยอย่ามองว่าอุ้ยน้องปานเออ
คุณนำมาเป็นส่วนลดได้ไหมยินดีค่ะเราสามารถปรับมาเป็นส่วนลดได้ สมมุติว่าคุณซื้อบ้านเดี่ยว บ้านโครงการสีตะวันนะคะ สองห้องนอนค่ะคุณจะได้รับเฟอร์นิเจอร์หนึ่งจุดห้า ล้านบาท แต่คุณเปลี่ยนเป็นส่วนลดคุณก็จะได้รับส่วนลด
ผู้ชาย
<laughs> เอาแต่ด่าผู้ชายใช่ไหมแต่จริงๆแล้วให้มองว่า
ถ้าเป็นสามห้องนอนนะคะถ้าคุณได้รับเฟอร์นิเจอร์ของ voucher สองล้านบาทเช่นเดียวกันค่ะนำปรับมาเป็นส่วนลดได้สูงสุดถึงสองล้านบาททันทีนะคะ
ผู้หญิงเนี่ยทุกคนข้างในเนี่ยมีคุณค่าด้วยกันทั้งนั้นค่ะ แต่เราต้องเห็นคุณค่าของตัวเราเองก่อนเพื่อให้คนอื่นเขาเห็นคุณค่าของเราด้วย
มีการรูปแบบของการสร้างบ้านนะคะ
ก็บัตรของเราเริ่มจำหน่ายวันที่
จะเป็น
สามสิบ
ค่ะ
สิบเอ็ด
เอ็ดค่ะ
ซึ่งบ้านของเขานะคะจะมีความพิเศษซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะที่ทางโครงการบ้านสีตะวันปากช่องนี้นะคะสามารถที่จะเข้าชมในการสร้างบ้านได้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เจ้าหน้าที่ของโครงการบ้านสีตะวันปากช่องเขาใหญ่ค่ะ
พฤษภาคมวันสุดท้ายของเดือนพอดีนะคะ บัตรก็สองพันห้าร้อยหนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็มาทำบุญด้วยกันเพื่อ เพื่อผู้ป่วยนะคะ สตรีที่เป็นมะเร็งแล้วก็ รายได้ของเราซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
สาขานะครับ
concert มีวันที่ สิบแปดกรกฎาคม
และนี่นะคะก็คือความพิเศษค่ะ
บี ซี ซี Hall เซ็นทรัล
ความ
เซ็นทรัลลาดพร้าว
ลาดพร้าวค่ะเจอกันค่ะ
สามารถพบกับเราได้ใหม่นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ใน
ขอบคุณ
เพียง
นักดนตรีก็เป็นผู้หญิงนะคะ
แล้ว ไปที่
เอามา
ขอ insert ก่อนพี่ insert ก่อนนะคะ
อินเสิร์ต
เดี๋ยวพี่เขาจะขอเซลฟี่ด้วย
เซลฟี่กัน ตามธรรมเนียม